รุดรุดออกบอลได้เร็วครับวันนี้เบิ้ลต่อมาอีกครั้งหนึ่งอ้าวไปดึงเสื้อเขาโอ้โหแล้วไปตบอย่างนี้ไม่ได้ครับสุรชาติสาลีพิมพ์ โอ้โห แม่ไปโดนเต็มๆเลยครับคือไปโดนเอกลักษณ์ทองกฤษดึงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสุรชาติเนี่ยคือไปหงุดหงิดนี่ไม่ได้ครับ
ครับ
อืม
โอ้โหโดนฟาดเข้าไปเต็มๆปลายคางครับแต่ว่าลุกขึ้นมาก็มีใบเหลืองรออยู่แล้วนะครับเพราะว่าไปดึงนะครับ